กำลังเป็นที่ฮือฮาค่ะว่าท็อป bigbang นะคะอาจจะมีหวานใจแล้วนะคะ เรียกว่าอาจจะไม่โสดแล้วว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ หลังจากมีชาวเน็ตตาดีค่ะ จับโป๊ะนะคะเกี่ยวกับใน IG Story นะคะ ระหว่างท็อป bigbang ค่ะ กับนักแสดงสาวนะคะคิมกาวินค่ะ เรื่องนี้นะคะเรียกว่ากิมจิก็อาจจะจุกคอนะคะ น้ำตาก็อาจจะไหลได้ค่ะ เมื่อมีชาวเน็ตจับโป๊ะนะคะ เผยภาพของท็อป bigbang หรือชเวซึงฮยอนค่ะ ไอดอลเกาหลีนะคะ ระดับพรีเมียมแห่งวง bigbang ค่ะกำลังซุ่มคบกับนักแสดงสาวคิมกาวินนะคะ โดยในวันที่ 20 ที่ผ่านมาค่ะ แฟนคลับนั้นแตกตื่นนะคะ เรียกว่าน้ำตาตกในกันไปเป็นแถบๆค่ะ ทั้งเกาหลีแล้วก็ไทยค่ะ เมื่อมีแฟนคลับกลุ่มหนึ่งนะคะ จับผิดภาพใน IG ของท็อป bigbang แล้วก็คิมกาวินค่ะ ว่าทั้งคู่นั้นมักมีภาพนะคะ เรียกว่าภาพบางมุมเนี่ยบ่งบอกว่าอยู่ในที่เดียวกัน หรือว่ามีความเชื่อมโยงกันค่ะ เมื่อข่าวลือออกมานะคะ แน่นอนค่ะว่าต้นสังกัดจากอย่าง YG นะคะ ก็ออกมาแถลงเหมือนกันนะคะ บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันยากที่จะแสดงความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่นะ เนื่องจากว่ามันเป็นชีวิตส่วนตัวของหนุ่มท็อปนะคะ แล้วก็เป็นการยากที่จะยืนยันถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวของศิลปิน ทั้งนี้เนี่ยก็ยังขอความเข้าใจนะคะ จากทุกคนอีกด้วยค่ะก็นี่ค่ะเป็นภาพต่างๆนะคะที่ดูเชื่อมโยงกันนะคะ ส่วนจะใช่หรือไม่ใช่นั้นคงจะต้องรอเจ้าตัวนะคะ ออกมายืนยันอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้อัปเดตล่าสุดค่ะ ชาวเน็ตนะคะ ต่างก็ไปจับจ้องเนาะที่ IG ของทั้งคู่นะคะ แล้วก็มีความเคลื่อนไหวทางฟากฝั่งเกาหลีค่ะ เรียกว่าแตกตื่นกันพอสมควรนะคะ ว่านี่ตอนนี้หนุ่มท็อป bigbang นั้นโสดหรือไม่โสดนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นสาวนะคะที่คาดว่าจะเป็นหวานใจของคุณท็อป bigbang ค่ะ ก็เอามาให้ดูแล้วกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า